สวัสดีครับ นี่ช่องใหม่ของลุงเดียนะครับ เพิ่งเปิดตัวใหม่ ลุงเดีย ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดชื่อช่องก็ถ่ายลงเฟซไป ก็ถ่ายลง YouTube ไป อันนี้เป็นบ้านของน้องนะครับ แล้วก็บ่าวโทนกำลังตัดหญ้าเล็มหญ้าให้มันสวยงามนะครับ อันนี้ช่างเขากำลังติดกระจกอยู่นะครับ เสียงดังนิดนึง ชื่อช่องยังไม่ได้ตั้งนะครับผม ก็ฝาก FC ป้านงป้านาง ป้าหวันบ่าวตูน ลองคอมเมนต์ชื่อช่องให้หน่อยนะครับ ตอนนี้น้องยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ มือใหม่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยคำพูดคำจานะครับผม อันนี้ร้านกาแฟของป้านางนะครับ ขายวันนี้ครับ แต่ไม่รู้เปิดวันไหนครับ อันนี้สระน้ำนะครับ บริเวณรอบบ้านน้องนะครับ อากาศดี <coughs> สดชื่น คลิปนี้ก็เปิดตัวนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศรอบๆบ้านน้องเช้าๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแรกเปิดตัวก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยครับผมเนาะ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ